วันนี้จะเดินเข้ามาในตลาดขายของมือสองนะครับผมมาดูว่าผมจะได้อะไรบ้างครับผมในนี้จะมีพระเครื่องนะครับผม จะดูครับว่ามีอะไรต่างๆนะครับผมของเล่นเก่าๆก็มีครับผมเดี๋ยวมาเดินดูกันนะครับมีอะไรบ้าง นี่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับวันนี้ ครับ ของเล่นนะครับ ขายสายของเล่นนี่ นี่ครับ ดูครับพวกสว่าน เบเกอร์ หนังสือครับ หนังสือเก่าๆครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นพระ เครื่องมือครับ ซีดีหนัง นี่ครับพระเครื่องครับเดี๋ยวมาส่องกัน ไป นี่ครับโอ้โหเบ็ดตกปลาครับวันนี้
อ๋อรุ่นนี้มันแตกหมดเลยเนี่ย
ครับเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับผมนี่ดูครับบรรยากาศครับ ครับ นี่ครับผมไมโครเวฟก็มีนะครับสินค้าใหญ่ๆนี่ตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับโอ้โห อุปกรณ์กีฬาเยอะเลยนะครับวันนี้ไม่แพงนะครับของแบบนี้ ไม่กี่ร้อยนะครับผม นี่ครับพวกตู้ใหญ่ๆก็มีนะครับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆเก้าอี้ ดูครับหม้อกระทะ นี่ครับพวกโต๊ะสแตนเลสนะครับผม ดูครับ ตัวละ500นะครับโต๊ะสแตนเลสนะครับผม หาได้ที่ไหนครับซื้อข้างนอกเป็นพันครับ ดูครับ นี่ตู้เก่าครับตู้ไม้สักครับ เนี่ยไม่กี่พันครับ เตารีดเครื่องเจาะ โทรศัพท์ก็มีครับ อะไรครับเดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในครับ นี่ครับของเก่าๆของเล่น แว่นตาครับ นี่พวกทีวีครับ ตู้เย็น อันนี้น่าจะเป็นพลอยครับ พลอย นี่เป็นพวกเทปเก่าครับ นี่งานโค้กครับงานโค้กเก่าๆ เนี่ยหาที่ไหนไม่ได้นะครับพวกของเก่าๆครับถ้าดูเป็นนี่มีเงินใช้เลยนะครับผมดูไม่ค่อยเป็นครับดูเป็นแต่พระ นี่ จักรยานครับผมกีตาร์ก็มาครับวันนี้ดูครับ รองเท้า ก็ นี่แหละครับร้านแบบนี้แหละครับมีของดีซ่อนไว้อยู่เยอะ อันนี้เป็นพวกเคสคอม นี่ครับ ครับ เหมือน นี่อย่างเงี้ยนะน่าดูครับ นี่อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ย ว้าวร้านใหญ่เลยครับวันนี้โอ้โห นี่ ขาบูชาครับผม ป้ายงานเก่าโค้ก นี่ ไฟรถจักรยาน ครับนี่ก็เป็นโซนด้านนอกแล้วนะครับผมก็จะเหมือนกับตลาดของผมครับ ครับ นี่ก็จะมีพระปะปนมานะครับ นี่ครับผมเมื่อกี้ไปเจอเหรียญหลวงพ่อช่วยนะครับผมอันนี้ ของดีเลยนะครับผมหลวงพ่อสร้อยปลุกเสกนะครับอันนี้บาทเดียวนะครับผมนี่ครับเอาละครับมีกำไรครับเล่นหากัน นี่ครับ มาแล้วครับ